หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DoubleB TV ค่ะ วันนี้ไม่มีอะไร <laughs> คือช่วงนี้เนี่ยไม่ได้อัพคลิปเลยเพราะว่ามีปัญหาหลาย ๆ อย่างนะคะ คอมบีเนี่ยติดไวรัสเพิ่งลง Windows ใหม่ คลิปนั้นน่ะก็ติดไวรัสไปด้วยก็เลยทำให้ต้องลบทิ้งแล้วก็ถ่ายใหม่นะคะ ก็ไม่ค่อยมีคลิปอะไรมาลงเลย แล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือไปซีคอน เออเขาจัดงานสวนสัตว์แบบรวมสัตว์แปลก ๆ คือจัดสวนสัตว์มีสัตว์อยู่ในห้างอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเห็นปุ๊บก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เออ มาถ่ายเล่นกัน ก็ถ่ายเอามาฝากนะคะ เหมือนกับเป็นการถ่าย vlog ให้ดูอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คลิปไม่ค่อยมีลงเลยก็เลยเอ่อลงคลิปอันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็วันศุกร์เนี่ยก็จะมีคลิปเล่นตามปกตินะคะ ก็คือวันนั้นเนี่ยเขาจัดเอ่อจัดงานสวนสัตว์ใช่ไหม ตอนแรกเนี่ยก็ไปดูสัตว์ต่างๆ ก็ดูเฉยๆแหละ แล้วอยู่ๆไว้ก็หยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็พากย์เสียง แล้วก็ถ่ายสัตว์ แล้วก็พากย์เสียงเนี่ย แล้วคือคนเยอะมาก
หนูอะไรอ่ะ
ถ้าหนูนี้บุกเข้าบ้านทำไงอ่ะ
นี่ นายคิดว่าพวกมันมองอะไรเราอ่ะ
อร่อยจังเลยอ่ะ ช็อกโกแลต
มองอยู่นั่นแหละ คนจะกินข้าวมองทำไมอ่ะ เอ้ยเอ้ย ดูมันนิ่งเลย
โห
มองไหมอ่ะคนจะเคี้ยวข้าวมองไหมไอ้เคี้ยวไปต่อดีกว่างบงบงบ
หนูเหรอ หนูรถเหม็นอะไร
งบงบงบมากเสียงมากเลย
คนข้างๆเขามองแล้วนะ
เฮ้ยทางเขา <laughs> มันหยุดเคี้ยวอ่ะ
เขาเรียกเคี้ยวเอื้องปะ
เออดูดูมันเดี๋ยวดูมันพักมันเคี้ยวต่อพักพัก คนมามันจะหยุดเคี้ยวแอ๊ะแอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมองอะไรวะอ่ะคนจะเคี้ยวอ่ะมองไงอ่ะ เนี่ยเอ๊ะ
อายอายอาย
ใช่
อะไรอ่ะ
<laughs> ฉันคือนกกระจอกเทศจากแอฟริกา โอ้โหยอร่อยงับงับ <laughs> มันกินอะไรอ่ะ
ไม่เหรอ
นกกระจอกเทศ
อุ้ย เบื่อตายเลยนกกระจอกประเทศเนี่ย สวัสดีครับผมชื่อพาร่าครับ เป็นสัตว์ตระกูลหนูตะเภาที่มีขนาดใหญ่นะครับ
ผมเหมือนจิงโจ้ไหมครับโอ้โหเนี่ยมองอะไรอ่ะ
เหมือนหนูผสมจิงโจ้นะคะ
งำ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 
อุ้ย หน้ากากอินทรี
เฮ้ย มองอะไรวะ ไม่เคยเห็นคนหลอไง เฮ้ย
นั่นมันหน้ากากอีกา
เปล่าครับผมแค่มองเฉยๆครับโอ้ยอย่ามองมากนะ เออผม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 แค่ผมผมก็อยากเห็นครับ เดี๋ยวก็โดนจิกหรอกมันตัวโคตรใหญ่เลยนะมันมันหลับตาเหรอ หลับตาหรือว่าอะไรอ่ะ
ทำไมมันน่ากลัวไงไม่รู้อะ
โหโคตรเท่อะ อ๋อมันโดนล่ามโซ่นั่นไง
เหมือนอีกาดำเลยอะ
โอ้มองมันนั่นแหละแล้วจิกเลยอ๋อโทษโทษไปละไปละ เอ้ยเห็นฉันหล่อแล้วไงนะถ่ายอยู่ได้
อาเจอ
ดูดิเขาถ่ายมันก็มันก็มันก็เอาหน้าให้เขาถ่ายอ่ะ
ผมคือโอป้าอินซีครับผม
<laughs> โอ้ถ่ายอยู่ได้อ่ะแอปแชะหนึ่งแชะ
ไปแหกได้ไง
แอปแบลนิดนึงโหเป็นไงล่ะหล่อยัง
ยิ่งกว่าพี่ตู่
แม่งแบบพอเขาถ่ายมันอ่ะมันมันก็มองกล้องไปอ่ะ
เออ เดี๋ยวพอเขาพาทำไป
เฮ้ยเหมือนมาก
เฮ้ย
ลา
อันปาก้า
ลาที่มันอยู่ในเรื่องกรีกที่มันเป็นการ์ตูนอ่ะ
อันปาก้า
ว้าว
สวัสดีจ้าเราคือนก มาชิคคานัวอะไรวะ กิน
กรีนชิคคอนนัว
อ๋อ เป็นญาติห่างๆกับนกซันคอนัว เออ งง
ฉันคือนกที่หล่อที่สุดในโลก สิงโตขาวเหรอ มีลักษณะแตกต่างในราคา มีขนสัตว์สีน้ำตาลมันสีน้ำตาลอ่อนเหรอ โอ้ยนอนดีกว่า อืมดูดิ มันน่ารักนะ
ไปเลี้ยงไหม
ไม่ไหวอ่ะ
เหยี่ยวแอริวอุ้ยทำไมมองอย่างนั้นล่ะ
เอ้ย
เฮ้ย <laughs> มันมองแบบ
นกเหยี่ยวแฮร์ริส เป็นสีน้ำตาลเข้มเกือบดำ จัดเป็นนักล่าออกล่าเหยื่อเป็นฝูง
อุ้ย ดูสายตาที่มอง
เพื่อล่าเหยื่อได้
มันมองเราอยู่นะ อ๋อ มันต้องเอียงมองเรา
ใช่เหรอ ไอไอเด็กนี่มาถ่ายรูปอีกแล้วเบื่อเบื่อ
เฮ้ย แต่เราได้ตังค์นะเว้ย ตั้งยี่สิบบาทเลยนะ
เออ
หนาวจังเลย
นะ
หนาว
นะ
กันก็หนาวนะ
<laughs> ดูดิ
กอดกอดกันไว้สิ
เออจะได้อุ่นๆใช่ไหม
ได้
แต่นี่ไม่เห็นหนาวเลย เอาเอาเอาแย่งกันเล่นอีก
สนุกจังเลย
คือเราถือกล้องแล้วพากย์เสียงอะคิดดู เออ บ้าชะมัดเลย เหมือนเป็นการฝึกพากย์เสียงไปในตัวนะ ก็เก็บภาพมาฝากนะคะ แล้วก็พอเดินเรื่อยๆปุ๊บ ก็ลองไปตกกุ้งดู ปกติแล้วเนี่ยเป็นคนชอบกินกุ้งมากๆนะคะ เห็นกุ้งเนี่ย เขาจะตกไปให้กินเปล่านะ แต่ไม่ใช่นะคะ เขาตกเพื่อให้จะได้ของรางวัล เดี๋ยวไปดูภาพกันเลย
กติกาก็คือเราจะต้องจับ
สี่สิบบาทตกได้สี่นาทีใช่ไหม
เออ ใช่ ตกได้สี่นาทีว่าจะจับได้กี่ตัว
หนึ่งถึงหกตัวได้หนึ่งชิ้นของรางวัลข้างบนนี่ใช่ไหม
ใช่ โอ้ยอยากได้
โอเคเอาดิมาจับดิ
มาซื้อก่อน
ได้เบอร์สี่ เอาเลยเลย เขาให้เป็นอะไรมาให้เป็นเบ็ดมาเหรอ อันนี้เขากำลังจับกุ้งสีแดงเหรอ เนี่ยพอมันยุบเหยื่อเราก็ดึงกระช้าดึงกระช้าดึงกระช้าขึ้นมา เออเข้าเข้าเร็วเข้า เร็ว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  <laughs> เดี๋ยวมันเข้าปากแล้วเร็ว จ้าจ้าจ้า เออลงลงปล่อยปล่อย ปล่อยลงไปอ่า ได้แล้วหนึ่งตัว นะฮะอันนี้ก็ หมูกำลังตกกุ้งนะฮะ โอ้โห ตัวต่อไปครับ พยายามกินไหม หมูตกกุ้งฮะจะได้สักกี่ตัวครับ ฮุบเหยื่อไหมฮุบดึงดึง มาแล้วดึงได้แล้วฮะดึงได้แล้วฮะ ฮะหมูกำลังตกกุ้ง เอาเร็ว เร็ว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  โอ้หลุดเลย เนี่ยตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ กล้ามมันใหญ่หมูจะตกปูหมูจะตกกุ้งไปกินนะฮะตอนนี้ นะฮะหมูก็ใช้ความสามารถพิเศษนะครับโดยการล่อลวงกุ้ง ได้เว้ยได้เว้ย <laughs> ตัวที่สอง <laughs> ไม่ไม่ตัวไม่ตัว เฮ้ยเอาดีไหมนะหมูมาตกไม่เอาดีกว่าเป้าหมายครับตอนนี้หมูเปลี่ยนเป้าหมายฮะโอ้ยอันนี้ฮุบใหญ่ยังไวเลย กระตุกกระตุกไว้หลุดไปแล้วเปลี่ยนตัวเหมือนตัวเมื่อกี้จะโหดไปหน่อยเอาตัวนี้ตัวนี้ เอาแล้ว เฮ้ยหมูจะได้กุ้งตัวที่สามมากินหรือเปล่า เหมือนจะได้ฮะอือหือ ปล่อยปะ อ๋อ ไม่ได้ปล่อยเหรอ <laughs> ตาย กุ้งตาย กุ้งตายเอาไหม ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เอาเอาแล้ว มา ง่ายดายมาก ไม่ได้เลยครับ ใช่ครับ เอาตัวใหญ่ตัวนี้ล่ะเฮ้ยนี่มันตัวสีอะไรอ่ะ สีฟ้าใช่ไหม เฮ้ยตัวนี้สีฟ้าเลยอ่ะ ได้ไหม หูตัวสีฟ้าเลยตัวแล ได้เฉย เฮ้ยทำมันเล่น ตัวที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาเล่นอีก
แต่วันนี้หมูจะอิ่มอะ กุ้งหกตัวละตัวที่หก เอาไหมเอา หมดเวลาพอดีเลยได้กี่ตัวไม่รู้ ได้เยอะนะดู
ได้เจ็ดตัว
โอ้ได้เจ็ดตัวเลยเหรอ โอ้โหเอาเลือกเลยสองชิ้น เฮ้ยมีการ์ดยูกิด้วยอ่ะ
เจ็ดตัวได้สองชิ้นนะคะโอ้ยไม่ให้
เออการ์ดยูกิ <laughs> เฮ้ยเธอมีโปเกมอนด้วยอ่ะ
โอ้ยโปเกมอนโก
อะไรเฮ้ยเธอมีปืนด้วยอ่ะ
เดี๋ยวของเขา
เอาเหรอไม่ใช่ของเขาเหรอ เธอมีปืนหนังยิงหนังยิงยิงหนังติ๊กด้วย เคยเล่นไหม
เคย
เอาอะไรเอาอะไร มีลูกโป่งวิทยาศาสตร์ด้วย
เอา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 ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ไปเป่าเล่นกัน
เอาเหรอ หนึ่งอัน อะไรอีกเอ้ยเธอมีเลโก้ ตกลงใครทำใครตกได้วะเนี่ย
เขาตกได้ดิ
อะไรเอาอะไรเอาถือ โอเคตกได้เจ็ดตัว ได้อะไรบ้าง
นี่คือของรางวัลที่ได้เมื่อกี้
อ่า
โอเคจบแล้วนะคะ ก็เป็นการถ่ายแบบ vlog ให้ดูเฉยๆนะคะ ไม่มีคลิปลงก็เลยเออถ่ายเล่นมาลงอะไรแบบนี้นะคะเออบีเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดนะคะ ตัวจริงเนี่ยไม่ค่อยพูดเลย นิ่งเงียบมาก แบบ อืมจะไม่ค่อยเข้าหาคนไม่ได้หยิ่งหรืออะไรนะ แบบเป็นคนแบบขี้อายอะ่ะ ไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็กำลังฝึกพูดอยู่ แต่ว่าในพวกแบบเอ่อการพิมพ์คุยกันหรือว่าในโซเชียล พากย์เสียงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะพูดเยอะนิดนึง เพราะว่ามันแบบมันไม่ได้เห็นหน้าไงก็เลย ไม่ค่อยพูดนะคะ เอ่อตอนนี้ก็กำลังปรับตัวอยู่นะคะ ที่เห็นแบบว่าเออพูดเยอะไม่เห็นจะพูดน้อยตรงไหนเลย ก็มีการตัดคลิปทำให้มันแบบ ตัดช่องว่างระหว่างที่ไม่ได้พูดลง มันก็เลยดูแบบพูดต่อกันนะคะ จริงๆแบบกว่าจะพูดแต่ละอย่างได้เนี่ยท่องเอาท่องเอา พูดไม่ค่อยเป็นเลย ก็ฝึกพูดอยู่ ก็จบคลิปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ channel นี้นะ เป็น channel ของ บี เองนะคะ ซึ่งอาจจะมีไว้มาบ้างนะคะ ก็ตอนแรกว่าจะทำด้วยกันแหละ แล้วอยู่ๆ เฮ้ย แยก channel ดีกว่า เพราะว่า ก็อยากมี channel เป็นของตนเองบ้างเนาะ ยังไงก็ ติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดตั้งแต่ DoubleB TV ตั้งแต่ศูนย์ sub ก็บางคลิปเนี่ยก็อาจจะมีไว้บ้าง บางคลิปก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าเป็น channel ของ บี บี ก็อยากมี channel ของตัวเองบ้างนะคะ ไว้ก็มี channel เด็กละอ่อนแล้วแหละ แต่ว่าก็ไปช่วยพากย์เสียงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใครสำหรับที่ชอบเกม Minecraft ก็ไปดูได้นะคะ ที่ channel นี้เลย ก็บีก็เป็นตัวแบบตัวตลกตัวโจ๊กอะไรประมาณเนี้ย ก็ไปดูกันได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันศุกร์อัดคลิปแน่นอน ฟันธง บ๊ายบาย